แบบสอบถามเนี่ย วันเนี้ยหนูออกมาหาความกังวลของคนไทย ว่าคนไทยกังวลเรื่องอะไรบ้างหนึ่งอายุสั้นเกินไป อ่าทบทวนให้เผื่อจะเอาไปใช้หนึ่งอายุสั้นเกินไป
เรื่องนี้แน่เลย เรื่องนี้แน่เลย
ถ้าวันนี้เราจากไปมีใครเดือดร้อนจากการจากไปของเราบ้างให้เขาหา อะไรเงี้ยหนู
สอนนะแต่จำไม่ได้
หนูไม่ขายเลย วันนี้หนูทำแบบสอบถามอย่างเดียวเลย
ไปเรียนอีก เรียนใหม่
เพราะหนูจะเอาแบบสอบถามเนี่ยไปพัฒนาบริษัท ก็ทำแบบหนึ่งอายุสั้นพี่คะ ถ้าแบบคนอย่างเราอะถ้าอายุสั้นน่ะมีใครเดือดร้อนจากการจากไปของพี่ไหมกี่คน เพราะอะไรคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอะไป ถ้าอายุยืนเกินไป พี่รู้ไหมคะอีกยี่สิบปีข้างหน้า พี่จะเอาเงินจากแหล่งไหนมาใช้ ถ้าพี่อายุยืนเกินไปสามค่ารักษาพยาบาลพี่คะ ถ้าวันนี้ที่พี่จะต้องเจ็บป่วยขึ้นมาใช้เงินสักห้าแสนน่ะพี่มีแหล่งเงินไหมคะ ว่าจะหยิบจากตรงไหน พี่ได้เตรียมไว้หรือยัง พี่คะถ้าโชคร้ายเราเป็นโรคร้ายแรง พี่รู้หรือยังคะว่าโรคร้ายแรงอ่ะมันมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็อุบัติเหตุพี่คะหนูถามพี่แค่นี้เองเลยค่ะห้าข้อเนี้ยพี่กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดใช่ป่ะเขาก็ตอบตอบตอบลงมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเออไอ้นั้นน่ะอายุสั้นน่ะมันยังไงนะมันอะไรเงี้ยถ้าแบบเขาไอ้นี่เดี๋ยวเขาก็คุยกับเราต่อ บอกเลยพี่วันนี้หนูไม่ขายประกันนะบอกเลยนะว่าพี่วันนี้หนูไม่ขายนะคะ ถ้ามีการขายเกิดขึ้นหนูจะไม่ขายจนกว่าพี่จะเข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจแล้วขายไหมขาย เปิดอย่างนี้ เปิดอย่างนี้ก่อนเลย หนูจะหนูหนูไม่ขายนะคะ พี่วันเนี้ย แล้วพอขายเราบอกไงหนูจะไม่ขายถ้าพี่ยังไม่เข้าใจ จะไม่มีการขายเกิดขึ้น แต่นี่พี่เข้าใจแล้วใช่ไหมคะอ่ะเข้าใจแล้วทำได้เลยค่ะเนี่ยวิธีการที่แบบทำให้เขารู้สึกแบบอยากคุยกับเรา